ขยับแล้วบอกนะ
ขยับไปสองช่องก่อน เวทสูงไว้เวทปั๊มโคนไว้
ในดงเนี่ยจะต่อยไว้สัตว์เอ้ายึดแล้ว ต่อยดิ
ไหนดงหลักไหน
โอ้ยไปไหนไหนวิ่งติดล่างเลยไหน
เนี่ย
มันจะขึ้นเหรอ
หน้าดงมาดิ
ตอมล่างไว้ตอมล่างไว้ขุดไว้ให้หมดนะขุดให้หมดนะเซฟตี้สาวหน่อย มันเดินไปยังไงวะไม่โดนเวทเหรอวะ วิสาเรายืนไกลแล้วเวทหน้าไหนไปหน่อยนะ
ล่างมาล่าง
โอ้ไปไป
ปั๊มหน่อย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 
เฮ้ย ไปเยี่ยต่อยเข้าใจเลย
ตรงล่างไหนไหนไหนตรงล่างหน่อยไหนตรงล่างหน่อย
ซับหน่อยซับหน่อย
ไหนตรงล่างหน่อย
ซับหน่อยซับหน่อย
ไหนไหนไหนในดงเราต่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยที่ไหนมันไม่ลงเลยวะ
โอ้โห ปูไปยังวะปูไปยัง ไปหวันกันหมด
ไอ้ตีล่างไปอโปล่าไปอโปล่าไปลูกกบนิ่งไว้อโปล่าไป
เฮ้ยเฮ้ยเห็นเปล่ามันหลับอยู่กลางดงเนี่ย
แก้ ฐานะแก้ฐานะไหนอ่ะ
เห็นเปล่ามันหลับ
ไปไหนโบล่าขยับไปอโป
โบกิ้งมาต่อยกูแล้ว
ไปไป ยึดดิเออ
ชาวแรงจังวะ
อโปขยับไปอโปขยับไปลูกกบ
เออรู้หมด
โดน
โดนโดนโดน
ตายตายต่อยไปแล้วต่อยอ่ะ
ต่อยโดนต่อยไปนี่บอกให้นี่ต่อเลยบอกให้นี่ต่อเลยที่บอลนะบอกให้นี่ต่อเลย
ไหนไหนไปเยอะไหนเราไปเยอะ
มองไม่ขึ้นมาต่อยนะ
ไปที่มาต่อยอ่ะ
แรงไปแล้ว
โดนต่อย
ไตาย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 
ตายเหมือนกัน
โบลงหลังแล้ว
ไม่มีแรงเหรอไม่มีคนแรง
ตาย
ที่มอง
มันอยู่มันตัวหลักอยู่บนนะ
มันจะมาต่อยแล้ว หลังแล้วแมงหลัง
ที่มองหนูไปทางหลังอ่ะ
ไอ้มึงรู้ว่าตรงหลังหลังล่างนี่
เฮ้ยสองเว้ยไอ้โลไอ้โลไอ้เขียวได้นะ
เดี๋ยววะ
แรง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 จัด
แรง
เอ้ยลูกเควิ่งตอมบนเลยดิไม่มีใครบนเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเหี้ยโดนต่อยเนี่ย
เขาแรงทับเซฟตี้มันเลยโดนต่อยไง
โอ้ไป
อยู่หลังนะอยู่หลังนะ
ยกแรงหน่อยแรงมันชน
ยกแรงเราถอยมายกแรงเราถอยมายกแรงเราถอยมาปล่อยในดงปล่อยในดงเดียวปล่อยในดงเฮ้ยปล่อย
ดิโอ้เหี้ยอะไรไม่แรงแรงไอ้สัตว์
ไหนก่อนใจเย็น
เอบีให้ไหนหน่อย
อ่ะขยับไปลูกขยับไปช่องนี้ไหนเราจะเข้าเสาไม่ครบเลยนะ
อย่าเช็ค
เซฟตี้มันตายได้ไง
เดินเลยเปล่าวะ
ไม่เลยนะ
ลูกกบขึ้นมาแล้ว
ตาย
อามอามอาม
โบไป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 ดิดไหนหน้าหน่อยดิดไหนหน้าหน่อยเออ
นี่แล้ว
มองเสื้อดิดหน้าหน่อยดิดหน้าหน่อย
มอง
ติดใบอ่ะแกไปเขากิ้งติดหน้ามองเขากิ้งติดกำแพงไว้
แกไปหน่อย
โบโบไว้โบไว้โบไว้โบไหนมันหน่อยโบไหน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 หันมาโบไหน
ยัดอีกมองแล้ว
ไอ้ไหนโบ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 หันมาโบไหนโบไหนหมดเลย
ชนแล้วนะชนแล้วนะ
โอ้โหเหี้ย
ปั๊มปั๊มไอ้โบไหนหมดหันมาไอ้โบไหนหมด
แก้หน่อยแก้หน่อย
ล่วงแล้วล่วงแล้วบินตายแล้ว
เออหันมาเลยไอ้โบไหนไอ้โบไหนไว้ไอ้โบไหนไว้ไอ้โบไหนไว้สวยสวยไอ้โบไหนไว้ลูกกบพยายามขึ้นลูกกบพยายามขึ้นช่องนึงช่องเดียวลูกกบช่องเดียวไอ้โบไหนไว้หันไปไอ้โบไหนไว้
เฮ้ยโดน
ไหนไปแล้วต่อยไหนมันเป็นตัวแล้วเฮ้ยเขากิ้งต่อยไหนมันได้เขากิ้งต่อยไหนมันได้
ไม่เติมนะไม่เติมคนเติมอยู่หลังไป
ไอ้คิวหลังมันต่อยกูอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเตะใครอยู่แลนที
ตายหมดแล้ว
ไอ้คิวที่มันคุมหลังของมันอ่ะ
ลูกกบโบไว้เออฝั่งกูนะตรงหลังเล่นต่อยลงหลัง
เฮ้ย
แรงแรงแรงยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
หมด
ซับหน่อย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 
เฮ้ยไม่
ซับหน่อยซับหน่อยสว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 ยแรงหมดแรงหมด
มันหมดว่ะมันหมดว่ะ
แรงหมด
ครับ
เฮ้ยอย่าไปยืนติดกับ
ล่าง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 ไม่มีแรงเห็นป่ะ
เรานะชิดบนนะ
เออเวทยืนไกลๆนะเวท
ล่างไม่มีแรงตอมเลย
ทำพิศาจก่อนไหม
ไหนไหนใส่กันใบเพื่อน
ไอ้ล่างเอาหัวขึ้นไปไหนเนี่ยหรือรอ
เออได้ได้ได้ยืนบังไว้
กดหน่อยกดหน่อย
วันนี้เตรียมไม่ทันนะ
ไม่แรงไม่แรง
ลูกกบลูกกบเห็นป่ะตรงโค้งอ่ะ
เห็น
กดแก้นะ
แต่ไปลูกกบมันไม่ได้โมเสานี่เราขยับได้นี่
แต่ส่งขึ้น
เวทเวทเวทมาด้วยเวทไหนเสาด้วย
เนี่ยทำไม
ลูกกบมึงจะเดินกลับมาไหม
โดนเต๋อ
โอ้โห
กดแก้
แก้
ไม่เวลาเดินเวลาเดิน
ใครตายอย่าเติมนะใครตายอย่าเติมนะ
เวลาเดินกดพาราเซียเดินตลอดนะ
เล่นเยอะไม่กล้าเล่นหน่อยไม่กล้าเล่นหน่อย
กูโดนต่อยกูโดนใครต่อยกูโดน
แรงต่อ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 
บุกแรงไป
หลายรอบไม่ได้ไอ้สัตว์แม่งยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
แลนส่งไหนผมไปเลยไม่รู้ก็หัวตุกนะแลนส่งไอ้พวกแลนส่ง
แลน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 ไปไหนแกไปเลยรับเลยรับเลยขึ้นบนเลยลูกกบมาตรงหลังมันบอกขึ้นมา
ตัดแลนออกนี่
หลักโดนหลักจะอยู่หลังไหนโดนหลักจะอยู่หลังไหนเออ
ซับหน่อยซับรัวพี่ซับรัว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 แรงอยู่แรงตลอด
ลงไม่โดน
ขวาขวาได้
หลักชิดบน
ขวาได้
มุกถอยแลนมาหน่อย
อย่าเติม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 
อย่าเติมนะเพื่อนอย่าเติม
หลักชิดบนเล่นได้เพื่อน
น้องมันเติมไปเยอะอะน้องมันเติมเยอะเลย
เฮ้ยเอาแลนมันออกหน่อยเว้ย
ซับหน่อยซับหน่อยซับหน่อยตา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 ยแรงต่อหน่อยแรงต่อหน่อย
ตีเด็กไว้ตีเด็กไว้
ไม่ต้องเติมเพื่อน
แอร์มาไหนแอร์มาไหนแอร์ไม่สับใหญ่เลย
แซกอยู่ขวาพี่แซกอยู่ขวา
ต้องดูแต่นะหมดว่ะหมดกองอ่ะบอกให้
ไอ้ที่ต่อให้เอง
โบสาวมาโบสาวมาโบสาวมาพอพานาเซียโบมา
ไม่มีแรงด้วย
ซับหน่อยพี่ซับหน่อย
ไปที่มันต่อยที่ไหนในดงเนี่ย
แรงก็ถึงไหนเราแรงก็ถึงไหนเราไม่โดนเลย
ใบเยอะ
ลงมาเลย
แดงด้วย
แล้ว
เฮ้ยเนี่ยไปทางไหนเนี่ยดงมันอยู่ไหนโบลากมาเนี่ยโบตรงเลยตรงเลยขึ้นโบตรงเลยโบเนี่ย
ไม่มาเล่นเองแต่แรกไอ้เว้ย มาโยนความกดดันให้กู
ไม่เป็นไรเพื่อนกูรู้มึงไม่เคยเล่นไม่เราเอามาขึ้นมาขวาบนสุดมาลุงขวาบนสุด
ใครไม้สองใครไม้สอง
เอาโบสาวมาโบสาวมาโบสาวมาปิดตัวแล้วโบสาวลงมาปิดตัวแล้วโบสาวมา
ตูนมา
สาวมาเลยเพื่อน
แล้ว
มันรั่วบอลมึงเชื่อกูโบสาวกูมา
ขอซับหน่อยขอซับบุ๊กหน่อยซับบุ๊กหน่อยพี่ซับ
แล้วแลนไปแล้วแลนแล้วแลนแล้ว
ตรงไหนตรงไหนไม่มีแรง
เนี่ยมันมั่วหมดแล้วไปโบสด
ทำไมมันง่ายจังวะ
โอ้ผมตายผมตายผมตาย
ไปแปดโบเสาโบเสาโบเสาถอยขวาไปโบเสามาถอยขวาไปเสาไว้ถอยขวาแล้วโบเสาไว้เพื่อนเชื่อใจ
ตามมันตามมันตามมันตาม
มึงโบไอ้โรไหนไว้ไอ้โรไหนเดินหลังแล้วโบมา
แรงจังวะทางไหนอ่ะ
ทำไมแลนแลนแลน
เจโดก่อนต่อยหน้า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 เดียว
ล่างไปเห็นตรงหลังมันเองมึงโบเสามา
เหยียบมาเหยียบซ้ายมาเหยียบขึ้นมานี่เหยียบขึ้นมานี่
เลขแปดขึ้นมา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 เลขแปดเอาโบเสามากดโบเสาเลยกดโบเสาเลย
ผมอยู่ซ้ายพี่ผมอยู่ซ้าย
กดโบเสามา
ลงไปล่างเลย
อยู่สองลงไปเลยข้างล่างไหม
คือสองตามเลยกดโบเสามากดโบเสามากดโบเสามาเดี๋ยวกูพาไปวางโบได้ไอ้สัตว์มึงดูไอ้
แรงตกแล้วแรงตกแล้ว
ดูไอ้แต่ขวาล่างนะเดี๋ยวมึงดูไอ้แต่ขวาล่างนะ
ตัดบุ๊กหน่อยตัดบุ๊กหน่อยตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้ว
แรงตกแล้ว
บู
ตัดหมดตัดหมดตัดหมด
โบมาไว้
ตัวแรงเตะข้างบนไหนจะแรง
อ๋อต่อยลงมาต่อยลงเลย
ตัดหน่อย
โบโบตีเลยโบตีโบตีโบตีตัวเองโบตีตัวเองลงมาถอยไปนิดนึงแล้วลงมาลงมาถอยไปนิดนึงโบโบขาไม้โบขาไม้ไอ้โรไหนไหมไอ้โรไหนเอาไว้
เว้ย
โบก่อนนะโบก่อน
ต่อยหน้า
ตกแรงตกแรง
จะตีตัวเองต่อยหน้าทิ้ง
เหี้ยกูออกไม่ได้
ต่อยเด่นดงเลยคิวตรงคิวสองต่อยเด่นดง
ไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงแล้วไม่ต้องแรงแล้ว
ไม่ ลบเซฟตี้วอลมันอ่ะมันมาอยู่หนึ่งเซฟตี้วอลเมื่อกี้
ไม่เอาแรงออกแรงหน้าแรงหน้าแรงใครอ่ะเออ
แต่หน้าไม่รู้
เซฟตี้ออกต่อยโดนต่อยโดนเพื่อนก่อน
ในดงไปในดงไหนพี่ในดงสองตัวนะ
ไหนไหนกดหาเทียออกมา กดหาเทียออกมา
ดงไปช่วยไนท์ด้วยนะดงมาขึ้นสูงช่วยไนท์หน่อย
เซฟตี้
ไหนไหนโบไหนโบขาหน้าเอาไว้
ต่อยได้เพื่อนก่อนต่อยในดงอ่ะ
ฟังนะฟังนะลงมาลงมาลงมาขวาล่างสุดเลยลงมาลงมาขวาล่างสุดเลยเร็ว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 ปิดสกิลเดิมเลยปิดสกิลเดิมเลยรู้ไหมสายไว้
กูเจอเอเลดเจอเอเลด
เออไปไปไหนไหนไหนวิ่งลงมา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 
ต่อยแฟนก่อนเลย
ไหนไหนไหนโบเสาไหนโบเสาไหนโบเสา
ต่อยในดงหน่อยต่อยในดงหน่อย
เคลียร์ข้างบนเคลียร์ข้างบนพอปล่อย safety ตีตัวเองเลย safety ตีตัวเองเลยมันไม่มีวิมึง safety ตีตัวเองเลย
แรงหน้าออกเนี่ยแรงหน้าวับอ่ะ
หัวออกหัวออกให้ซับหน่อย
เคลียร์ไหมในดงเคลียร์ไหม
ใกล้แล้วเหลืออีกสองตัวเคลียร์เคลียร์ไหนอีกตัวหนึ่ง
เหลือเอ็นเล
โอเคเคลียร์
ตัวเดียว
safety ตัวเองลงหลังกับมึง safety ขาตัวเองพิษด้วย safety ขาตรงหลังหน่อยหมดไหม
หมด
ไปไปขึ้นบนไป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 ได้อยู่บนหลัง
รวมได้รวมได้
ขึ้นมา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 โบเสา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 แรงส่งมาแรงส่งมาแรงส่งมาขอแรงขอแรงขอแรง
ครับได้แล้ว
เฮ้ยไหนเตรียมไม่ต้องโบเสาแล้วไหนมาเมตสามไหนมาเมตขึ้น3 2 1วิ่งก่อนไปเลยขึ้นไปบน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 
โอ้โหเฮียไหนเยอะจัง
อาจารย์นติต่อนะ
ไล่ได้แค่ตรงนี้ก่อนเลย
ขึ้นมาขึ้นมาแรงส่งมาแรงส่งมามาเลยเก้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 า อย่าเดินอย่าเดินอย่าเดินขวาอย่าเดินขวาปิดขวาไว้อย่าเดินซ้ายปิดขวาไว้ เอาแล้วโบสาวมาโบสาวมาโบสาวมาเลยโบสาวมาเลยมันโดนเต็มกดโบสาวมาเลยโดนเต็มปิดขวาโบสาวมา
ตาย
ให้กูเล่นน้องกันดีแล้ว
เออเนี่ยตายหมดโบมาโบมาโบมา
ลากเข้าไปเลย
ระวังโดนหลอนนะระวังโดนหลอนแก้ด้วย
อัดทัดน่าดูเนาะ
ยุ่ยเลย
เป็นล้อเด็ก
วิ่งท้ายซอยหน้าซอย
เอาเซฟตี้ข้างบนไอ้เนี่ยคูม่า
มาแล้วมาแล้ว
เอานะเอโร่ไหนมาเอโร่ไหนมาเยอะเอโร่ไหนมาเยอะ
ขอซับหน่อยขอซับหน่อยขอซับหน่อย
แทนตรงฝั่งคันได้ดิคันโดนน่าจะโดนเวท
มาก็จะให้คูม่า
ไหนกดไปท่าด้วยกดให้ได้ปั๊บปั๊บไหนมีคนไม่ปั๊บเลยจะปล่อยไม่ตายไม่ตายไม่ตายไม่ได้กดปั๊บ
ไม่ลงไม่ลงนี่แล้ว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  ไม่เห็นเป้าเลยเนี่ยไอ้ตรงไหนอ่ะ
รัวแล้วรัวแล้ว
ซับหน่อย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 
เต่าไหนนะอย่าต่อตูดไหนนะ
รัวแล้วรัวแล้ว
อย่าต่อตูดไหนนะ
อุ้ยเฮีย
โดนต่อยลงเฉยเนี่ย
โดนกันพี่ตูน
ใช่ไม่ใช่
โดนโนอาแดงต่อยในดง
ไอ้รถ
นี่เพียบเลย ข้างหลังนี่เพียบเลยไอ้สัส
แลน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 ขึ้นมาแลนขึ้นมา
ไหนมันจะหมดไหนมันจะหมด ไหนมันจะหมดไหนมันจะหมด
ขอซับหน่อยขอซับ
ไหนโบไว้ไหนโบไว้
ตัดแลนหน่อย
ซับหน่อยซับหน่อย
คิวสองมันจะมาดูดบอลข้างหลังเลย
เดินทีเดียวหายหมดแล้ว ปึ๊บปึ๊บ
หน่อยไหน
อีกทีอีกที
ไหนดง
ต่อยลงเนี่ยทำไม
อีกทีอีกที
ต่อยลง
ซับหน่อยอยู่ข้างบนอ่ะซับหน่อยเดี๋ยวพี่ตัดไปพี่ตัดไปตรงนี้ขอซับเฉยๆอ่ะเออ
ปึ๊บ ปึ๊บ
เรากดธงเติมได้ใช่ไหม
ปึ๊บ
แต่เราให้เขาตอบเลย
ปึ๊บหมดเฮีย
บอลมันเน่เนาะบอลมันเน่
บายโว้ยบายบายบาย
เมื่อเคลียร์นะจะลงให้เด็ก
โบตินโบตินโบติน
ต่อยลง
ไม่ได้
ไม่
ไม่เขาปิดตัวเติมเรานะเขาปิดตัวเติมเรานะเราโดนเล่นนะ เขาปิดตัวเติมอยู่
แรงแรงเข้ามาแรงเข้ามาแรงเข้ามา
เฮ้ยมันต่อยลงหลังล่างด้วยอ่ะ
ต่อยมันได้ดิมันโดนต่อยไปแล้วเนี่ยที่จะเติมโคตรยากเลย
ล่าง
มันใช้ลองเมดมันใช้ลองเมด
ไม่มันต่อยข้างใต้
เราต่อยเสกได้นะที่มันยืนตีกำแพงอ่ะ
มามามาขยับมาขยับมาเร็วๆอุตส่าห์ขึ้นมาหันไปขึ้นมาเร็วๆตรงนี้ยังไม่มีไหน เล่นกับดงบนมันได้อยู่
ถึงแลนด์หนึ่งเกียร์
แลนส่งมาแลนส่งมา
เดี๋ยวผมจี้เสาเอง
เปิ้ลมันดิเด้อหัน
เฮ้ยดูดงไว้ไหนวะไอ้เหี้ยบอกว่าเจอ ต่อยเลยอ่ะ
เล่นเศษใหญ่พี่ตูน
ถึงไหมถึงไหม
หลังเข้า
ตอมโดนไหมตอมโดนแอโร่โดนไหมแจ้งหน่อย
ตอมโดนตอมโดนตอมขึ้นบนโดน
ตอมโดนไหม
ตูนแลน
มีแรงเดินข้ามแรงกันที่จะเอาอะไรเนี่ย
ขยับไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปลงหลังมาขยับไหม
มันแอโร่ใส่อะ
ได้
บีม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 เห็นช่องไหนหน้าเสาไหนช่องที่หกบีม
อ่ะ
เอตี้หน่อยนับหน่อยนะช่องว่างมัน
หน้าหนึ่ง
ข้างบนบ้าน
แลนชิดบน
ตอมเลย
ไป
ข้างบนไม่มีแลน
แลนชิดบนหน่อยแลนชิดบนหน่อย แต่เราอ่ะ
เปิดเอฟเฟกดูดิ
ชื่อสเปเชียลป่ะ
เฮ้ยมันแรงแล้ว
เก่าชื่อสเปเชียลป่ะ
แล้วโดนต่อยแล้วตัวนึง
เสาสเปเชียลทู
โดนตัวนึง ต่อยกูเนี่ยไอ้
เหี้ยแม่งแรง
ยังอยู่ยังอยู่โบไว้โบไว้
ถึงเสาแล้วถึงเสาแล้ว
ไม่ต้อง
ไป
อโปใต้เหรอ
โดนต่อยเหมือนกันยังเหลือแพรรี่แพรรี่ตัวแพรรี่
โบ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 ไป
แพรรี่แพรรี่ไปเร็ว
นี่ไหน ใส่ข้างบนเยอะใส่ข้างบนเยอะใส่ข้างบนเยอะ
อ๋อเขาเล่นแบบไม่เติมหรืออะไรวะเนี่ยทำไมกูสองไม่
เติมเลย
เขาไม่เติมเขาปิดหน้าข้างหน้าเลย
เติมโถมา
โอ้โหแพรรี่เสาหมด
เฮ้ย เอาหน่อยน้องโดนเข้าโดนเลย ยังไม่ได้
ไม่ได้
สามเสาตายหมดโดนต่อยตายหมดเลยอ่ะ
ทำไมมาต่อยง่ายตายแบบ
ใช่เนี่ยมันต่อยง่าย
มากว่ะ
ไปไปไปกลับไปเล่นเรือแพ้ดีกว่า
เสียงอ่อยเลย
บอกไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย กูโบเสา น้องหลักยืนตีกำแพงบนน้องหลักยืนตีกำแพงบนเพื่อน แลนแลนแลนนั่นน่ะ
แลนอยู่สูงมาก
เฮ้ยเอเลนเข้าหลัง
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเก็บ
คิวแดงคิวแดงคิวแดงเคลียร์เอเลนหน่อยคิวแดงอ่ะต้านเอเลนไว้ดิคิวแดงอ่ะ
ลากเข้าไปเลยสาย
ตาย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 วิ่งไปหมดเลยวิ่งไปหมด โบไหนมาเลยโบไหนมาเลยตรงหลังนี้เข้าไปในอุโมงค์ก่อนในรูเลย
เลยโบซ้ายโบสุดไปข้างโบไดต้องโบไดมันอ่ะ
ไปเข้าไป
ไปโบสุดโบสุดโบสุดเดินไปโบสุดจะโบไดทำไม
ให้เรียกหลังมัน
โอ้เหี้ย เอเลดเข้าหลัง
เอ็นเลนเข้ามาเก็บตรงหลัง
ใช่หมดเลย
กูก็ว่าทำไมไม่มีใครไป
เติมไปดิเติมไปเล่นดิเติมไปเล่นดิไอ้คิวแดงมึงไล่ต่อยข้างหลังไอ้เลนหน่อยดิ
กูเรียกแล้วข้างหลังคิวแดงเรียกข้างหลังแล้วคิวแดงเรียกข้างหลังแล้วรอเลย
ไหนโบนารู้ไหนโบโบนะรู้เลยไหนโบนะรู้เลยไหนโบนะรู้เลยเร็ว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 เคลียร์มองขึ้นมาต่อยดิไอ้โลนารู้หน่อยดิ
หมดแล้ว
เตรียม3 2 1
ไอ้เลนแล้วคิวแดง
ลงมาเติมติดสายมาลงมาติดสายเข้ามาติดสายเข้ามาในรูในรูเข้ามาในรูหมด ไหนขึ้นมาบนสายบนไหนขึ้นมาบนสาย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 บนมึงฟังกูสายบน
กูรู้กูกำลังไป
ดงหลักขึ้นไปสายบนให้หมดเลยดงหลักขึ้นมาสายบนเติมไหน
ไล่ขวาไล่ขวาล็อกกำแพงขวาไป ลงมาตรงกลางเออลงมาข้างหน้า
ไหนไหนไหนวิ่งลงมาวิ่งลงมาแล้วโบนารูไว้โบมารูไว้โบมารูยืนบอลลงมาไว้ยืนบอลลงมาไว้
เกมมองเคโดก่อน
มองโดดเข้าไปในดงมองโดดเข้าไปในดง
เคโดเคโดก่อน
โบนารูไว้
กำแพงกำแพงกำแพงเนี่ยกำแพงเนี่ยกำแพงเลยมุม
เอาแรงออกให้หมดต่อย
ตรงหัวมุมเนี่ยตรงหัวมุมเนี่ย
ต่อยหน่อยสองขโมยหน่อยสองตัวเอง
เหี้ยปั๊ม
โอ้ย
ล่างของล่างล่างของ
ลากเสาแล้วลากเสาแล้ว
ไปสัตว์ ลากอีกลุก
ไอ้นี่ก็ตายแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
เดินทิศขวาตรงทิศขวาเลยทิศขวาเออตรงกลางอ่ะ ลงแรงออกด้วย
ต่อยดิมองต่อยดิมองต่อยอุ้ยไหล บอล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 ขึ้นซ้ายบนไปบอลขึ้นซ้ายบนไปขึ้นมองขึ้นมองขึ้นมองขึ้นได้แลนแลนแลนดูแลนดูมองขึ้น
ต่อยหน่อยต่อยหน่อยต่อยหน่อย
สวยสวย
สามแลนลงมาอีกแลนลงอีก
ส่งแล้วส่งแบบโคตรสุดเลยเนี่ย
ถอยแล้วมันถอย
ซ้ายมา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 
ลงหลังเล่นหน่อยเดินส่วนไหนมาเลย
เดินมาเดินมาลูกขึ้นมา
ทงมันทงมันทงมันมันกดเจอนี้แล้ว
เอาบอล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 ทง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 ดูฟันดูฟัน
ตั้งขวาตั้งขวาตั้งขวา ที่ตัวเองไว้
เคลียร์ดงหมอมึงเคลียร์ดงนี่ เว้นมาตรงทงหน่อยเว้นมาตรงทงไอ้โร่มาตรงทงไอ้โร่ตรงทงไอ้โร่
เยอะเราเยอะเราเยอะ
ไอ้โลสามไหนมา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 เฮ้ยทำไมคิวสองเรามันขึ้นไปบัง damage เรา โอ้
ไม่พอ
โหไอ้เหี้ยไปตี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 
ทำไมอยู่ดีเขาหายหมดเลย
กลัวโดนคลิปเปล่า
วิวเอ็กสปีด188เลย
ค่อยฝึกแต่ว่าดูแล้วไอ้เหี้ยไหนทอยอ่ะ
แตกรถให้เลย
โบจะสดอย่างเดียวเลยโบเดินมาเลยเดินมา
ไล่ไปสดเลย
พอเลี้ยวโค้งล่างมาแล้วรวมก่อนโค้งล่างมาแล้วรวมโค้งซ้ายมาแล้วรวมก่อนเคลียร์ไล่เคลียร์ก่อนไล่เคลียร์ก่อน
หน้า
ไอ้โดงหมอมึงที่ไปไอ้โดงไว้หน่อยจตุรัสเนี่ยไอ้นาโอมิไปคุณปอนไอ้คิวสองเคลียร์หลังให้หน่อยคิวสองเคลียร์หลังให้หน่อย
ซิโตโซเข้าหลังซิโตเข้าหลัง
ใจเย็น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 ไหนมายืนรวมก่อนโบค้ำลุงโบไว้ไหนเราโบค้ำลุงโบไว้
ให้ถุงเข้าไปเรียกข้างในได้ป่ะ
โบครับ
ปั๊มวูบไปแล้ว
โบดิเฮ้ยสวยไปเดินเดินออกมาเลยเดินเดินเดินไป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 
แพ้ได้หรอกมาแพ้อะ
โอเคโอเคฟังกูเม็ดไปกลับเข้าลูกกลับเข้าลูกกลับเข้าลูกปัดกูหน่อยดิกูแตก ฟังกูนะเดินขวามาเดินขวามาเลยเดินขวามาเลยรีบเดินขวามารีบเดินขวามา
แซด
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งไล่
ติดสายยืนขวาล่างสุดรีบเดินไปขวาล่างสุดก่อน เร็วๆก่อนจะโดน
มันจาชูมันจาชูมันจาชู
ตรงไหน
มันตามสูตรมาแล้วนะเอ็นเลนอ่ะ
ฟังกูเดินติดขวาล่างไหนเดินติดขวาล่างไว้ อ่ะแล้วโบสาวมาเดินติดขวาล่างโบสาวขึ้นมา
แขนสูงแล้ว
เฮ้ย
ถ้าโดนกูเรียกสองโดนกูเรียกสองได้นะ ให้เรียกออกมาตบกันไหมมันจะประกบเราอ่ะ
ไม่
ปั๊มไว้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 
ปั๊มไว้ปั๊มไว้มันโดนโบมันโดนโบมันโดนอยู่
ข้างล่างไม่รู้จะโบใครโบผมก็ได้ยืนให้อยู่เนี่ย
อ๋อโบโบเลยโบโบไอ้ข้างล่างโบโบเลย เตรียมเตรียมเตรียม
ต่อยปั๊มปั๊มปั๊ม
ปั๊มหน่อยนะ
ต่อยโดนโดนโอ้โหโดนโดนโบ
สองไอ้ safety หน้าโค้ง
โอ้จะแตก
หน่อยแรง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 หน่อยมันก็เมฆขึ้นมันก็เมฆขึ้น
อะไรเงี้ยวะที่
วับอยู่ชั้นหนึ่งวับอยู่ชั้นหนึ่งเพื่อน
แรงแรงขึ้นมาสูง
ซิโตโซเข้าหลัง
ไอ้เคลียร์หลังก่อนเคลียร์หลังหันไปเคลียร์หลัง หันไปเคลียร์หลังถอยมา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 
ถอยเลยถอย
โบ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 
ถอยไปข้างหลังมันน่ะต้องถอย
ขวาบนสุดเดินขึ้นไปขวาบนสุดเดินเดินเดินวิ่งไปขวาบนสุดเลย
ไปเดินถอยหลังมันไปอยู่หลังมัน
อ้าว
อ้าวเหี้ย
เดินติดสายล่างมาเดินติดสายล่างมาโบสามมา
มีแดงแล้ว
มาไอ้โรไอ้โรมาไอ้โรมา
แดงสูงหน่อยบุ๊กแดงสูงไหม แดงสูงก็อีก
โบเลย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 
เฮ้ยมันจะ ได้
หมดมันหมดมันหมดหมดมันหมดหมดหมด
เดินผ่านเลยเดินผ่านเลยเดินผ่านได้
เดินบนหลัง
สัตว์เลยตาย
ไม่ได้ไม่มีซับตายตาย
ตายตายเหมือนกันตายเหมือนกัน
อยู่
ไม่ได้สัตว์เลย
ตายตาย
แลนอยู่แลนอยู่แลนอยู่
โดดใหม่โดดใหม่ไอ้แจ็คโดดใหม่เลย มันมีเวลาอยู่นาที
ไหนโบโดนหลักแล้วโอ้โหทำไมมึงไหนโบไหนวะไม่เข้าใจว่าทำไมวะเห็นแล้วโบไหนมันสะดุดเหรอวะ
ยิงเกียร์หมอก่อน
ไอ้กูเดินไม่ได้วะ
เอาคิวแดงตีคิวแดงตีไหนเกียร์ไหนเกียร์เร็ว
มองแล้ว
คิวแดงตีใช่ป่ะคิวแดงตีใช่ไหม
ตีไปเลยคิวแดงตีไปเลย
แล้ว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 หินแล้ว
มาเลยตีดิ โบโบโบลงมาคิวน้ำเงินโบลงมาเดินลงมาจากหินเดินลงมาจากหินเอามองต่อยเอา
กูติดเหี้ยเลยวะ
นี่กี่นาทีอะบอกหน่อย
นาทีกว่านาทีกว่า
ตีเลย
เฮ้ยโหโดน
มันเอาไม่ได้มันเอาไม่ได้มัน
ตีเลย
ตีตีตีทุกคนเลย
ไอ้